สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้เราอยู่กันกับ Genshin Impact และปริศนาหินหมุนนะทุกคนนะ พี่พยายามจะแบบอธิบายวิธีการแก้ปริศนาแต่ละอย่างนะทุกคนนะ แต่ว่าพี่จะไม่เล่นแบบ quest โลกอะไรให้ดูนะครับ เพราะว่า quest โลกเดี๋ยวเราไปเล่นในไลฟ์นะทุกคนนะ ส่วน ถ้าใครแบบแก้ปริศนาเองได้ก็มันก็น่าจะสนุกนะทุกคนนะ ส่วนไอ้ตัวนี้ถ้าเป็นหินแบบตั้งๆแบบนี้นะครับ มันก็จะคล้ายๆกับไอ้หินซากุระ3ดอกนั่นแหละพี่ว่านะ ก็คือตีแล้วให้มันหันหน้าครับเห็นไหมตีปุ๊บมันจะหันหน้าครับทุกคนครับ เราก็ตีให้มันหันหน้ามา ด้านนี้ครับทุกคนครับ เห็นไหมพอมันหันมาด้านนี้ปุ๊บมันก็จะส่องแสงแบบนี้ครับทุกคนครับ เราก็พยายามจะตีนะครับ ตีปุ๊บมันก็จะหันไปแบบนี้ครับเห็นไหมมันก็จะส่องแสง อยากไม่ส่องครับต้องอีกทีนึงครับทุกคนครับ เดินเล็งให้ดีนะทุกคนนะปั๊บก็ให้นะครับเห็นไหม ตีให้มันหันหน้ามาด้านนี้ครับก็คือพอเราตีอันเนี้ยอันที่อยู่ใกล้มันก็จะหันตามนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราก็จะพยายามตีด้านข้างๆครับแล้วก็เล็งให้มันแบบมาพร้อมๆกันแบบนี้ทุกคนมันก็จะเปิดได้ครับเนี่ยจะไม่ยากเลยทุกคนง่ายๆนะทุกคนนะ เสร็จแล้วไอ้พวกเสานี่เราก็เอาไฟฟ้าช็อตเหมือนเดิมครับทุกคนครับแบบนี้ครับ ก็จะเป็นการปลดล็อกตรงนี้ได้ครับทุกคนครับ โอเคนะทุกคนนะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ตรงนี้มันจะมีบอสหุ่นยนต์เยอะๆด้วยนะเห็นไหมนี่ลอยไปลอยมาทุกคนโหดนะพี่บอกเลยโหดนะ โดนเข้าไปนี่ร้องเลยอ่ะ